การฝึกสอนกีฬาเรือกรรเชียงสากล การฝึกเรือกรรเชียงสากลนั้น เราสามารถทำการฝึกเบื้องต้น วิธีการฝึกมี สิบ ขั้นตอนคือ หนึ่ง การนำใบพายลงน้ำ Entry Catch ยกเฉพาะมือทั้งสองข้างขึ้น ไม่เปิดลำตัวหรือใบพาย ยกใบพายลงน้ำด้วยมือทั้งสองข้างก่อนเริ่มต้นการถีบขา สอง การถีบขาขั้นที่หนึ่ง Drive number one ตลอดเวลาลำตัวนิ่งไม่เปลี่ยนตำแหน่งของลำตัว ลำตัวอยู่ในลักษณะการแขวนอยู่บนด้ามพายและน้ำหนักตัวกดที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง น้ำหนักกดที่ปลายเท้าและถีบขาเพียงอย่างเดียว สาม การถีบขาขั้นที่สอง Drive number two ดึงลำตัวท่อนบนมาอยู่ข้างบนขาทั้งสอง ดึงลำตัวมาข้างหลังตามธรรมชาติ สี่ การถีบขาขั้นที่สาม Drive number three ขาทั้งสองข้างถีบลำตัวมาข้างหลังเกือบเหยียดขาสุด ลำตัวยังคงสวิงมาข้างหลัง แขนทั้งสองข้างเริ่มต้นทำงานดึงมาข้างหลัง ห้า การถีบขาขั้นที่สี่ Drive number four ลำตัวสวิงมาข้างหลังจนสุดลำตัว มือทั้งสองข้างดึงด้ามพายเข้าหาลำตัวอย่างรวดเร็วและแข็งแรง หก การจบการพาย การผ่อนคลาย Finish Release แขนช่วงล่างและมือทั้งสองข้าง ดึงด้ามพายเข้าหาตัวจนสุด แล้วกดลงต่ำ พอใบพายพ้นน้ำ แล้วบิดข้อมือเข้าหาลำตัว เจ็ด การผ่อนคลายขั้นที่หนึ่ง Recovery number one ผลักมือทั้งสองข้างออกห่างลำตัวด้วยความเร็วคงที่ แปด การผ่อนคลายขั้นที่สอง Recovery number two ผลักมือทั้งสองข้างผ่านหัวเข่าทั้งสองข้างแล้วเริ่มเลื่อนที่นั่งไปข้างหน้า ลำตัวสวิงไปข้างหน้าจนสุด ลำตัวเอียงไปข้างหน้า เก้า การผ่อนคลายขั้นที่สาม Recovery number three เลื่อนที่นั่งไปครึ่งทาง แขนและลำตัวท่อนบน ยืดไปข้างหน้าให้สุด สิบ ก่อนใบพายลงน้ำ Before entry ที่นั่งเลื่อนไปข้างหน้าจนสุด การเคลื่อนที่ทั้งหมดสิ้นสุด ยกเว้นการเลื่อนที่นั่งไปข้างหน้าเพื่อเตรียมการนำพายลงน้ำต่อไป